ล๊อกเก็ตปลดหนี้บูชาครู หลวงปู่ชื่น วัดตาอี จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รุ่นสร้างกุฏิหลวงปู่ชื่น ท่านได้สร้างอย่างตั้งใจเพื่อไว้บูชาติดตัว ด้านหลังบรรจุด้วยผงพุทธคุณ อิติปิโส ผงนวหรคุณ ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงไคลเจดี ผงชันโรงใต้ดิน ผงว่านมหาปราบ ผสมกับผงตะไบเจดีเก่าของเขมร และฝังทชัยบัวรอบ ท่านบอกว่าจะได้มีโชค มีชัยไปตลอด และอุดด้วยผงเหล็กน้ำพี หลวงปู่ชื่น ท่านยังได้ย้ำอีกว่า ให้บูชาให้ดี จะกินไม่หมดจนไม่มี มีแต่สุข ถึงแม้หลวงปู่ท่านจะมรณภาพไปแล้ว หลวงปู่ท่านมรณะปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ก็ยังมีผู้คนเสาะแสวงหาวัตถุมงคลของท่านอยู่ไม่ขาด เพราะว่าใช้แล้วเห็นผล ดีแรงเห็นผลทันตา อธิษฐานได้ดั่งใจปรารถนา หลวงปู่เป็นหนึ่งในพระสงฆ์ที่เป็นที่เคารพบูชาของศิษยานุศิษย์และผู้คนทั้งหลายที่ศรัทธาในบุญบารมีของท่าน วัตถุมงคลของหลวงปู่ชื่น เป็นสุดยอดวัตถุมงคลแห่งยุคที่ต้องมีไว้บูชา